สนับสนุนโดย True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่คือ TNN Tech Reports Weekly นะคะกลับมาพบกับดิฉันชนวัจนานนท์อีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกไม่นานนะคะก็ใกล้ถึงวันที่จะกำหนดอนาคตประเทศไทย 14 พฤษภาคมแล้ว ว่าพรรคไหนนะคะจะเข้ามาเป็นรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา TNN Tech Reports เองนะคะก็ได้มีการนำเสนอนโยบายเทคโนโลยี ที่จะมาขับเคลื่อนประเทศไทยจาก 3 พรรคแรกกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพรรคชาติพัฒนากล้าพรรคก้าวไกล แล้วก็ไทยสร้างไทยค่ะ และสัปดาห์นี้ก็มาต่อกันอีก 3 พรรคนะคะก็คือพรรคเพื่อไทย พรรครวมไทยสร้างชาติ และก็พรรคชาติไทยพัฒนาค่ะ ซึ่งในช่วงแรกจะไปดูกันว่าทั้ง 3 พรรคนี้จะเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างไรค่ะ
หลักการที่เราคิดว่าราชการคลิกเดียวนะฮะก็คือเราต้องการที่จะ รวบรวมการให้บริการทุกอย่างเลยของราชการเนี่ยให้มันสามารถมารวมที่จุดเดียวเพื่อให้การเข้าถึง แล้วก็การใช้งานมันง่ายสำหรับประชาชน
แต่ที่หน่วยงานจะต้องซื้อระบบคลาวด์กลางเนี่ยต้องลดจาก 50,000 ล้าน อาจจะเหลือแค่ 20,000 ล้าน พอมีตัวคลาวด์กลางภาครัฐแล้วทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถลดค่าใช้จ่ายลดงบประมาณในการจ่ายเรื่องของระบบเนี่ยไปได้ถึงเกือบ 50% เลย
Anonymous Spy อย่างที่ผมบอกเนี่ยคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้ครับ คือถ้าเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ส่งหลักฐานมา แล้วเอาผิดได้ค่าตอบแทน 30%ของโครงการนั้น ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ศูนย์กลางนะครับ เหมือนทำเว็บไซต์เองเนี่ยก็โยน IP กันไปกันมา ไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งข้อมูล แต่จะมีรหัสบอกเขาเรียกว่ารหัสสายลับ
ซึ่งนอกจากปัญหาทุจริตคอร์รัปชันแล้วยังมีอีกหนึ่งปัญหาที่หลายคนรอฟังนั่นก็คือปัญหาปากท้องค่ะ ว่าแต่ละพรรคจะนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่านโยบายเหล่านี้ก็จะเข้ามาช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับพวกเราด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ติดตามกันได้ในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ชูนโยบายว่าเราต้องการให้ Agriculture Tech เนี่ยเติบโต สิ่งที่จะทำได้ต้องมี Data ให้เขาพร้อม ในอนาคตเราสามารถเก็บข้อมูลได้ว่า ดินในประเทศเราเนี่ยเหมาะจะปลูกอะไร แต่ละจุดแต่ละตำบลแต่ละพื้นที่เหมาะที่จะปลูกอะไร
เราเอาระบบเทคโนโลยีแพลตฟอร์มในการจัดการบริหารจัดการเรื่องการค้าการขายได้พ่อค้าแม่ค้าสามารถที่จะเข้าระบบเพื่อจะบันทึกบัญชีรายได้รับรายจ่ายได้บริหารคงคลังบริหารสินค้าในมือได้ นี่คือทำให้เขารู้ว่าเขาต้องสต็อกของไหมแล้วขายกำไรต่อวันเท่าไหร่ เรามี Smart Visa ให้กับพวกบริษัทต่างๆที่เป็น Tech Startup ใหญ่ๆเนี่ยเขาเข้ามา ลงทุนแล้วมาแลกเปลี่ยน knowledge sharing กับ startup ของคนไทย มีการส่งเสริม startup ไทยให้ออกไปตลาดต่างประเทศ ซึ่งมันไปเยอะมากแล้วนะครับ
นี่เป็นเพียงแค่ไฮไลท์บางส่วนเท่านั้นนะคะ ก็เห็นแล้วล่ะค่ะว่าแต่ละพรรคนั้นก็มีนโยบายที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกับการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันค่ะ อย่างที่เราเกริ่นกันไปตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะคะว่าในวันนี้ค่ะเราจะมาติดตามฟังนโยบายของทั้ง 3 พรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนาว่าแต่ละพรรคนะคะเขามีเป้าหมายในการนำเอาเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมมาจัดการป้องกันปัญหาทุจริตคอร์รัปชันอย่างไรบ้าง ซึ่งปัญหานี้ถือว่าเป็นปัญหาอันดับหนึ่งที่อยู่ในใจของประชาชนที่อยากให้รัฐบาลชุดใหม่แก้ไขมากที่สุดค่ะ
ผลสำรวจของสภามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยความคิดเห็นของประชาชน พบว่าประชาชนกว่า 83.6% จะไม่เลือกพรรคการเมืองที่ไม่มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันดังนั้นนโยบายการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันจึงถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายที่ทุกพรรคการเมืองเน้นเป็นสำคัญนะคะ และจากสัปดาห์ก่อนหน้าที่ Tech Reports Weekly ได้นำเสนอแนวทางการใช้เทคโนโลยีมาแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันจากตัวแทนของทั้ง 3 พรรคการเมือง ได้แก่พรรคชาติพัฒนากล้า พรรคก้าวไกล และพรรคไทยสร้างไทยกันไปแล้ว วันนี้จะไปพูดคุยกันต่อค่ะกับอีก 3 พรรคการเมือง ซึ่งพรรคแรกในวันนี้ก็คือพรรคเพื่อไทย ที่มีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเป็นหัวหน้าพรรคและมีแพทองธารชินวัตรเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย โดยได้เสนอแนวคิดในการนำระบบราชการคลิกเดียวมาใช้ค่ะ
หลักการที่เราคิดว่าราชการคลิกเดียวนะฮะก็คือเราต้องการที่จะ รวบรวมการให้บริการทุกอย่างเลยของราชการเนี่ยให้มันสามารถมารวมที่จุดเดียวเพื่อให้การเข้าถึง แล้วก็การใช้งานมันง่ายสำหรับประชาชน เช่นยกตัวอย่างว่าถ้าเราจะไปจดทะเบียนปุ๊บสามารถเช็คได้ว่าตอนนี้ขั้นตอนที่รัฐดำเนินการถึงไหนแล้วเอาเอกสารเราไปดูแล้วใช่ไหมตอนนี้เอกสารเราตรวจสอบหรือยังเราขาดเอกสารอะไรบ้าง
แนวคิดของราชการคลิกเดียวหรือ Digital Government ก็คือการนำระบบดิจิทัลเข้ามาช่วยลดขั้นตอนการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ ใช้ระบบเข้ามาเป็นตัวช่วยในการจดทะเบียนต่างๆ ค่ะ โดยเปิดให้ประชาชนตรวจสอบแต่ละขั้นตอนได้อย่างโปร่งใส อย่างเช่นการใช้ Smart Contract หรือการจดทะเบียนผ่านทางออนไลน์ ไม่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่รัฐโดยตรงที่หน่วยงาน เพื่อลดโอกาสในการคอร์รัปชันและอีกหนึ่งแนวทางที่พรรคเพื่อไทยจะนำมาใช้เพื่อลดปัญหาทุจริตในหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานท้องถิ่น ก็คือ Central Bank Digital Currency หรือว่าการใช้สกุลเงินที่จัดเก็บทางอิเล็กทรอนิกส์และอยู่ในความรับผิดชอบของธนาคารแห่งประเทศไทย และสามารถใช้ชำระเงินได้
คำว่าราชการคลิกเดียวเนี่ยมันเน้นไปที่การอำนวยความสะดวกให้ประชาชน ส่วนระบบหลังบ้านตรวจสอบยังไงว่าจะมีการ จ่ายเงินใต้โต๊ะหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะหาเทคโนโลยีหรือที่เราคุยกันครับก็คือเราจะพยายามให้ภาครัฐเนี่ยใช้การจ่ายเงินผ่าน Central Bank Digital Currency ทำให้ภาครัฐเนี่ยติดตามเงินได้ตั้งแต่ต้นถึงปลายทาง ออกมาจากหน่วยงานกลางปุ๊บไปที่หน่วยงานท้องถิ่น หน่วยงานท้องถิ่นจ่ายไปให้ผู้รับเหมาคนไหน สุดท้ายมันก็จะสามารถเช็คกลับได้ทั้งหมดนะฮะ คนที่รับเงินไปมีความเกี่ยวข้องยังไงกับคนภายในองค์กรมากน้อยขนาดไหน คือเวลาจะฮั้วประมูลได้คือต้องรู้ราคาประมูล จะทำถนนสักเส้นหนึ่งงบประมาณ 1 ล้านเนี่ย เวลาประมูลนะฮะ ใครชนะก็คือได้ใกล้ที่สุด ถ้าเราจำกัดให้น้อยที่สุดว่าคนที่รู้ตัวเลขนี้คือหน่วยงานไหน ยิ่งถ้าออกมาจากหน่วยงานกลางอย่างเดียว ท้องถิ่นไม่ต้องรู้
การใช้การชำระเงินผ่านสกุลเงินดิจิทัลที่รับรองโดยธนาคารแห่งประเทศไทย หรือ Central Bank Digital Currency ผ่านเครือข่ายบล็อกเชน จะช่วยให้ประชาชนสามารถติดตามเงินในระบบ และมีส่วนร่วมในการตรวจสอบได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประมูล การจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานภาครัฐ ก็สามารถใช้ระบบนี้ติดตามได้ทันที เพื่อป้องกันปัญหาข้อมูลราคาประเมินหลุดรั่วไปจากหน่วยงานค่ะ ส่วนพรรคการเมืองต่อมาก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติที่เน้นชูการมีผู้นำประเทศที่ซื่อสัตย์สุจริต โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะคะที่การปราบปรามปัญหาทุจริตคอร์รัปชันจะเป็นนโยบายสำคัญของพรรคการเมืองนี้
Government Cloud หรือ Cloud กลางภาครัฐนะครับเรียกว่า GDCC Government Data Center and Cloud Service แต่ที่หน่วยงานจะต้องซื้อ ระบบคลาวด์กลางเนี่ยต้องลดจาก 50,000 ล้าน อาจจะเหลือแค่ 20,000 ล้าน พอมีตัวคลาวด์กลางภาครัฐแล้วทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถลดค่าใช้จ่ายลดงบประมาณในการจ่ายเรื่องของระบบเนี่ยไปได้ถึงเกือบ 50% เลย การจัดซื้อจัดจ้างมันควรจะเป็น centralized โดยที่ว่าเช่นว่าเราซื้อของชิ้นเดียวกันเนี่ย หน่วยงานทั่วประเทศเนี่ยมีเยอะแยะเลย ถ้าเรามีความต้องการจัดซื้อเนี่ยมารวมกันในเรื่องเดียวกัน เราก็สามารถที่จะเอา volume ไปต่อรองให้กับผู้ขายได้ รัฐบาลก็จะได้ราคาที่ถูกลง
แนวคิดการพัฒนาระบบคลาวด์กลางสำหรับหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศไว้ที่จุดเดียว พร้อมกำหนดราคากลางของสินค้าที่หน่วยงานภาครัฐจะจัดซื้อเป็นราคาเดียวทั่วประเทศ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจในการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการล็อกสเปค การจัดซื้อสินค้าราคาสูงเกินจริงค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยลดปัญหาทุจริตโดยเจ้าหน้าที่รัฐได้อีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งระบบที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะพัฒนาขึ้นมาเพื่อป้องกันปัญหาทุจริตคอร์รัปชันก็คือระบบส่งเงินสวัสดิการตรงถึงประชาชนไม่ผ่านตัวกลาง ผ่านแอปพลิเคชันด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว
ที่ผ่านมาอาจจะมีว่าการที่นำคนที่ตายไปแล้วมารับเงินแทนอะไรอย่างเงี้ยคือนี่คือประเด็นที่เราเห็นอยู่บ่อยๆ การที่ใช้แอปพลิเคชันได้ง่ายทำให้เวลาที่ ภาครัฐเนี่ยเราก็มีการใช้แอปพลิเคชันมาสนับสนุนทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายเราก็มีแอปพลิเคชันเป๋าตังจะเห็นได้ว่าโครงการดีๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งนะครับช็อปดีมีคืนเที่ยวด้วยกันในพวกนี้ดังนั้นเนี่ยพอเรามีระบบพวกนี้ภาครัฐสามารถที่จะนำเงินที่ต้องช่วย ประชาชนโดยตรงได้เนี่ย
เมื่อสามารถส่งเงินสวัสดิการตรงเข้าบัญชีของประชาชนหรือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของแต่ละบุคคลได้โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางแบบนี้ก็จะช่วยลดการสวมตัวตนหรือว่าหักค่าหัวคิวของเงินสวัสดิการประชาชนได้นั่นเองค่ะ และสำหรับพรรคสุดท้ายของวันนี้ก็คือพรรคเก่าแก่ที่ก่อตั้งมานานกว่า 50 ปี นั่นก็คือพรรคชาติไทยพัฒนา โดยมีวราวุฒิศิลปอาชา อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหัวหน้าพรรคค่ะ ซึ่งพรรคนี้ได้เสนอแนวคิดการรายงานข้อมูลหรือหลักฐานการทุจริตโดยบุคคลที่ไร้ตัวตน เรียกอีกอย่างว่า Anonymous Spy มาใช้ปราบทุจริตในหน่วยงานภาครัฐ
Anonymous Spy อย่างที่ผมบอกเนี่ยคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้ครับ คือถ้าเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ส่งหลักฐานมา แล้วเอาผิดได้ได้ค่าตอบแทน 30% ของโครงการนั้น นั่นแปลว่าการทุจริตต่างๆเนี่ยเงินใต้โต๊ะเนี่ยก็ประมาณ 30% อยู่แล้ว แล้วถ้ามีคนมาเปิดเผยทุจริต แล้วเขาชั่งน้ำหนักอ้าวเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราได้ 30% เหมือนกัน คนก็จะมาเลือกในการเปิดเผยการทุจริตคอร์รัปชันมากกว่า หลักการก็คือว่าเหมือน Tor Network เหมือน dark web ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ศูนย์กลางนะครับ เหมือนทำเว็บไซต์เองเนี่ยก็โยน IP กันไปกันมา ไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งข้อมูล แต่จะมีรหัสบอกเขาเรียกว่ารหัสสายลับคราวนี้ข้าราชการนั้นชั้นผู้ใหญ่หรือนายทุนต่างๆ นักการเมืองต่างสายลับมันก็คือเจ้าหน้าที่ว่าการคอร์รัปชันก็ยากขึ้นด้วย
การรายงานข้อมูลหรือหลักฐานการทุจริตโดยบุคคลที่ไร้ตัวตน Anonymous Spy เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะลดการทุจริตในหน่วยงานภาครัฐ ด้วยการให้เจ้าหน้าที่รัฐทุกคนมีรหัสสายลับ เพื่อใช้แจ้งหลักฐานการทุจริตในหน่วยงาน ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำหน้าที่เป็นสายลับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเปิดเผยตัวตนนะคะ เพราะระบบนี้มีการป้องกันการสืบหาตัวตนของผู้แจ้งหลักฐานการทุจริต เพื่อป้องกันการถูกผู้มีอำนาจกลั่นแกล้งและที่สำคัญมีเงินรางวัลแจ้งเบาะแสหรือรางวัลนำจับที่ตัวเลขสูงเกือบจะเท่ากับเงินที่ได้จากการทุจริตเลยละค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นแรงจูงใจในการทำดีได้ไม่ยาก แต่อย่างไรก็ดีวิธีการนี้ก็ต้องมีการแก้ไขกฎหมายบางมาตราควบคู่กันไปด้วยเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ถ้าหลักฐานได้มาโดยไม่ชอบ เช่นไปดักฟังเนี่ยเอามาดำเนินคดีไม่ได้ นอกจากมีเทคโนโลยีแล้วเราอาจจะต้องแก้ประมวลวิธีพิจารณาความอาญาด้วย หลักฐานที่บอกเนี่ยก็เช่นว่าคลิปวิดีโอนะครับหรือเอกสารการแก้โน้ตต่างๆ หรือแม้แต่แคปหน้าจอเนี่ยจริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ประสานกับแพลตฟอร์มทางด้านโซเชียลมีเดียหรือ communication ต่างๆ ได้อยู่แล้วในการตรวจพิสูจน์ผมว่าก็ถ้าเป็นรูปธรรมก็นอกจากมีเทคโนโลยีแล้วก็ต้องแก้ไขกฎหมายด้วยครับ
สำหรับวันนี้คงได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าพรรคการเมืองบางส่วนต่างก็งัดไม้เด็ดชูนโยบายแก้ไขปัญหาทุจริตในหน่วยงานภาครัฐด้วยเครื่องไม้เครื่องมือดิจิทัลและวิธีการที่แตกต่างกันออกไปแต่ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนท้ายที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชนนั้นจะสามารถนำเครื่องมือมาใช้ได้จริงตามที่เสนอมาหรือไม่เพราะว่าถ้าหากพัฒนาให้สำเร็จเป็นจริงได้ก็เชื่อว่าปัญหาทุจริตภายในภาครัฐที่ประชาชนให้ความสำคัญมากที่สุดก็จะลดลงและประชาชนที่เป็นหัวใจหลักในการบริหารประเทศก็จะเกิดความสบายใจที่รับรู้ได้ถึงความโปร่งใสในการทำงานของภาครัฐเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าไม่ใช่แค่เพียงปัญหาคอร์รัปชันเท่านั้นที่เทคโนโลยีเข้ามาจัดการแก้ไขแล้วก็ป้องกันได้ แต่ว่าเทคโนโลยีค่ะสามารถที่จะช่วยเพิ่มรายได้ แล้วก็ยกระดับคุณภาพสินค้าไปจนถึงลดต้นทุนการผลิตได้ด้วย ซึ่งแต่ละพรรคเองนะคะก็มีการนำเทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะมาใช้แก้ปัญหานี้เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน แต่ว่าแต่ละพรรคเขาจะมีแนวคิดอย่างไร เดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้าตอนนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะ เวลาเรามองไปที่ป้ายหาเสียงหรือว่าฟังปราศัยจากทุกเวทีเราจะได้ยินเลยนะคะว่าแต่ละพรรคมักจะหยิบยกเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมค่ะมาลดต้นทุนการผลิต แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่เลยค่ะที่รัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลย ซึ่ง3พรรคในวันนี้เขาจะมียุทธศาสตร์ในการที่จะแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนอย่างไรบ้างไปติดตามฟังกันค่ะ
เชื่อว่าหนึ่งในโจทย์ใหญ่ของประเทศไทยวันนี้คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามายกระดับวิถีชีวิตเกษตรกรรมของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนการผลิต การพัฒนาคุณภาพและเพิ่มมูลค่าสินค้า เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ซึ่งนี่เองคือความท้าทายของหลายๆพรรคการเมืองครับ โดยหนึ่งในพรรคการเมืองที่มีแนวคิดในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทย ด้วยแนวคิดการเข้าถึงข้อมูลการเกษตร ผ่านเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือ Agriculture Tech Data คือพรรคเพื่อไทยครับ
เพราะในอดีตเวลาอะไรแพงเราก็จะไปปลูกอันนั้นกันหมดเลย โดยเฉพาะปีนี้ฮะอ้อยแพง ปีนี้ปลูกมันปีหน้าก็จะปลูกอ้อยแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดปัญหาว่าปีหน้าพอสินค้าเยอะราคาก็จะตก เพราะว่าเราชูนโยบายว่าเราต้องการให้ Agriculture Tech เนี่ยเติบโต สิ่งที่จะทำได้ต้องมี Data ให้เขาพร้อม ในอนาคตเราสามารถเก็บข้อมูลได้ว่า ดินในประเทศเราเนี่ยเหมาะจะปลูกอะไร แต่ละจุดแต่ละตำบลแต่ละพื้นที่เหมาะที่จะปลูกอะไร อย่างแรกเราได้สินค้าที่มีคุณภาพสูงขึ้น มันจะทำให้ประชาชนเนี่ย สามารถรู้ได้ว่าในที่ดินของเราเหมาะที่จะปลูกอะไร คุณภาพเพิ่มขึ้น เราสามารถเปิดตลาดได้มากขึ้น เพราะฉะนั้น Agriculture Tech เนี่ยพื้นฐานมันต้องเริ่มมาจากข้อมูลก่อน
แนวคิดในการเก็บข้อมูลพื้นฐานทางด้านเกษตรกรรมอย่างปริมาณแร่ธาตุในดินหรือปริมาณน้ำไว้ในฐานข้อมูลแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Data Center และเปิดให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้พรรคเพื่อไทยเชื่อว่าจะทำให้มีโอกาสที่จะนำไทยไปสู่การทำเกษตรอัจฉริยะหรือ Smart Farming ได้ในอนาคตโดยแนวคิดนี้นะครับเกิดจากการที่ทางพรรคมองว่าหากเกษตรกรไทยสามารถเข้าถึงข้อมูลพื้นฐานที่เป็นปัจจัยสำคัญในการทำการเกษตรรวมถึงสามารถที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ระหว่างกระบวนการผลิตและพาสินค้าของเกษตรกรไทยไปสู่ตลาดได้โดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางก็จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเหล่าเกษตรกรไทยได้ครับนอกจากนี้นะครับข้อมูลต่างๆยังช่วยให้เกษตรกรไทยประเมินได้ว่าสินค้าใดเป็นที่ต้องการของตลาดโลกและยังช่วยให้เกษตรกรไทยมีโอกาสได้เจอกับลูกค้าต่างประเทศได้โดยตรงผ่านแอปพลิเคชันอีกด้วยครับ
เรามองว่าเทคโนโลยีเนี่ยสามารถเปิดตลาดให้กับประชาชนได้ ยกตัวอย่างเช่น ญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือทุกจังหวัดจะมีสินค้าที่เขาชูว่านี่คือของของจังหวัดเขา ยกตัวอย่างเช่นเมลอน นอกจากเราจะทำให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นจุดเด่นของจังหวัดแล้ว การที่ทำให้ผู้ซื้อในต่างประเทศกับผู้ผลิตเนี่ยมีช่องทางที่ติดต่อตรงกันเนี่ยครับมันเป็นช่องทางหนึ่งที่สำคัญมากในการเพิ่มรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ยกตัวอย่างเช่นจากญี่ปุ่นเหมือนเดิมเลยครับคือเนื้อวัวเนาะการที่ร้านจากต่างประเทศซื้อเนื้อเนี่ยบางทีคือคุณสามารถคุยกับเกษตรกรคนเลี้ยงวัวโดยตรงได้มีใบ certificate รู้ได้ด้วยว่าวัวตัวนี้ใครเลี้ยงมากินอะไรมาบ้าง อันนี้คือสิ่งที่ช่องทางหนึ่งเรามองว่าเกษตรกรกับเทคโนโลยีเนี่ยสามารถไปด้วยกันได้
ด้านพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับเลือกเจาะกลุ่มเป้าหมายไปยังกลุ่มคนที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตให้สามารถเชื่อมต่อกับโลกได้ผ่านศูนย์ดิจิทัลชุมชนเพื่อสร้างโอกาสและรายได้ให้กับประชาชนครับ
ศูนย์ชุมชนเนี่ย จะเป็นเหมือนคำว่าพื้นที่ co-working space ที่มีพี่น้องเข้ามาใช้ประชุมได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ มีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์คอยให้ความแนะนำนะครับ เรื่องของการเรียนการรู้ความเท่าทันเรื่องออนไลน์ แล้วก็จะมีจุดที่เป็นจุด transform นิดนึงก็คือจากออฟไลน์เป็นออนไลน์ มีจุด photo backdrop นะครับ มีกล้องถ่ายรูป ซึ่งสามารถที่จะนำ product ชุมชนอย่างเงี้ยเขาสามารถเข้าเอาของเขามาที่ศูนย์เนี่ยแล้วก็มาจัดให้สวยงามถ่ายรูปให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เข้าสู่ระบบออนไลน์นะครับค้าขายออนไลน์ได้ และจากนั้นเองก็ยังมีเขาเรียกว่าศูนย์เนี้ยทำงานร่วมกับไปรษณีย์ไทยมารับของนะครับที่ศูนย์แล้วก็นำส่งต่อให้ประชาชนได้ด้วย เราเอาระบบเทคโนโลยีแพลตฟอร์มในการจัดการบริหารจัดการเรื่องการค้าการขายได้พ่อค้าแม่ค้าสามารถที่จะเข้าระบบเพื่อจะบันทึกบัญชีรายได้รับรายจ่ายได้บริหารคงคลังบริหารสินค้าในมือได้ นี่คือทำให้เขารู้ว่าเขาต้องสต็อกของไหมแล้วขายกำไรต่อวันเท่าไหร่
แนวคิดศูนย์ดิจิทัลชุมชนนี้ก็คือการเพิ่มพื้นที่เพื่อเสริมทักษะดิจิทัลให้กับคนในชุมชน เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตมาสร้างรายได้ให้กับตนเอง ผ่านแพลตฟอร์มค้าขายออนไลน์ ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติ จะขยายโมเดลเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ไปสู่ภาคอื่น ๆ ของประเทศด้วยเช่นกันครับ
พื้นที่ของด้านตะวันออกเป็นเรื่องของอุตสาหกรรม แต่ถ้าลงทางภาคใต้ก็มีบริบทอีกแบบหนึ่งภาคเหนือก็อีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ย EEC แต่ละที่จะมีบริบทการสนับสนุนเรื่องของอุตสาหกรรมคนละประเภทกัน ภาคใต้เองเรามี2เรื่องเรื่องเกษตรกรรมเรื่องของยางใช่ไหมฮะมันมีบล็อกเชนในการทำเรื่องของการเรื่องยางได้เรื่องท่องเที่ยวก็สุดยอดเพราะว่า Data Center มาลงมีพื้นที่ Sandbox ให้ทำกลุ่มสตาร์ทอัพได้มาทดลอง เรามี Smart Visa ให้กับพวกบริษัทต่างๆที่เป็น Tech Startup ใหญ่ๆเนี่ยเขาเข้ามา ลงทุนแล้วมาแลกเปลี่ยน knowledge sharing กับสตาร์ทอัพของคนไทย มีการส่งเสริมสตาร์ทอัพไทยให้ออกไปตลาดต่างประเทศ ซึ่งมันไปเยอะมากแล้วนะครับ
ถือได้ว่าเป็นอีกพรรคการเมืองที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้สร้างรายได้ให้กับประเทศ ไล่ไปตั้งแต่ระดับพ่อค้าแม่ค้า ไปจนถึงการสร้างกลุ่มสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ สร้างเวทีการแลกเปลี่ยนกับกลุ่มสตาร์ทอัพระดับโลก เพื่อเป้าหมายสูงสุดนะครับก็คือการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษ ทั่วภูมิภาคอย่าง EEC ครับ และสำหรับพรรคชาติไทยพัฒนาก็เป็นอีกหนึ่งพรรคนะครับที่มุ่งเน้นไปยังกลุ่มเกษตรกรไทย โดยใช้แนวคิดในการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า SDG ที่ย่อมาจาก Sustainable Development Goals เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทย ผ่านการขายคาร์บอนเครดิตครับ
เรามีโครงการเรียกว่า CCC นะครับก็เรียกว่าเป็น Carbon Credit Center เราเป็น ผู้นำระดับโลกนะครับในการแก้ปัญหา climate change เราเป็นประเทศคู่แรกของโลก ไทยกับสวิตเซอร์แลนด์ที่ลงนามซื้อขายคาร์บอนระหว่างประเทศจริงจัง การที่เราจะต่อรองระดับระหว่างประเทศแบบนั้นได้เนี่ยเราต้องมีกลไกที่ต่างชาติยอมรับก่อน คือตอนนี้ tier 1ก็คือใช้เจ้าหน้าที่มาประเมินนะครับว่าไร่หนึ่งมันปล่อยได้กี่ตันลดได้กี่ตันต่อปี แต่ระดับ tier 3ระดับล้ำหน้าเนี่ยทีมเศรษฐกิจพรรคชาติไทยพัฒนาก็ศึกษาไปพอสมควร เราต้องมี Flux Tower แล้วก็ใช้งานคู่กับดาวเทียมนะครับ
สถานีตรวจวัดก๊าซเรือนกระจกหรือว่า Flux Tower จะช่วยให้เราทราบปริมาณของการแลกเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในหนึ่งพื้นที่ โดยตัวสถานีนะครับจะมีเสาที่ใช้วัด carbon footprint ซึ่งพรรคชาติไทยพัฒนามองว่าถ้าเราสามารถสร้าง Flux Tower ได้ทั่วประเทศ เพื่อใช้วัดค่าการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ประกอบกับข้อมูลจากดาวเทียมที่ประเทศไทยมีอยู่แล้ว ในงบประมาณ 10,000 ล้านบาท ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เมื่อเทียบกับรายได้ที่จะเข้ามาในประเทศ ไม่ต่ำกว่าปีละ 100,000 ล้านบาทในไตรมาสแรกครับ
ลงทุนหมื่นล้านบาท จะนำรายได้เข้าประเทศไม่ต่ำกว่าปีละแสนล้านในวาระแรก นี่คือเม็ดเงินที่จะทำให้เกษตรกรรวยขึ้นแล้วอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ทางเลือกนะเป็นทางรอดเดียวที่เราจะหนีเป็นพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจใหม่ ที่ทำให้เกษตรกรรวยจากเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยก่อน
การสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยด้วยการปลูกป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียว รักษาสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันสามารถทำได้จริงแล้วนะครับ ดังตัวอย่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ก็คืออย่างที่เราทำสำเร็จมาแล้วเนี่ยก็มีโครงการร่วมกับเยอรมันไทยไรซ์นามานะครับใน6จังหวัดในภาคกลางนะครับที่เห็นชัดๆก็ที่สุพรรณบุรีอย่างนี้นะครับหรืออีกหลายจังหวัด เริ่มมีรายได้500 บาทต่อไร่ต่อปี แต่นี่ยังเป็นการซื้อขายคาร์บอนในไทย เราปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ประมาณ 280 ล้านตันต่อปี ทีเนี้ยถ้าเราลดไอ้เนี่ยใครแก้ปัญหาในการลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยโลกจะจ่ายเงินคืนนี่แหละที่จะรวยนะครับ
การช่วยให้ประชาชนมีรายได้สูงขึ้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของประเทศไทยในวันนี้ ซึ่งถ้าหากรัฐบาลสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างจริงจัง ชีวิตและรายได้ของประชาชนก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นได้จริง ดังที่เราได้เห็นหลากหลายตัวอย่างความสำเร็จที่เกิดขึ้น จากการเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในหลาย ๆ ประเทศครับ
หวังว่าข้อมูลที่เรานำเสนอในวันนี้จะช่วยให้คุณผู้ชมมีข้อมูลมากเพียงพอในการที่จะตัดสินใจเลือกพรรคการเมืองเข้ามาบริหารประเทศนะคะ และแน่นอนค่ะไม่ได้มีเพียงแค่ 6 พรรคนี้ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่สัปดาห์หน้าจะมีอีก 3 พรรคการเมือง มาให้ทุกท่านได้ติดตามกันว่า แต่ละพรรคนั้นเขาจะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาขับเคลื่อนประเทศอย่างไรบ้างค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดใน TNN Tech Reports Weekly นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ 9:30 น.รวมถึงสามารถติดตามข่าวสารเทคโนโลยีและ IT ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามชม ดิฉันชนวัจนานนท์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย True ที่ 1 องค์กรดัชนีความยั่งยืนระดับโลก DJSI 2022 ต่อเนื่อง 5 ปีซ้อน